จะแจก ถึงตัวคนรับโดยตรงหรือผ่าน หมู่บ้านพี่น้องประชาชนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดในที่นี้เลยนะครับ นะหน้าที่แจกนายอำเภอไม่มีหน้าที่มาถือหน้ากาก แล้วเดินไปแจกจ่ายเองนะครับผมสลับกับความคอยตรวจติดตามนะดูวิธีการแจกจ่ายนะก็ขอให้เราปฏิบัตินะไปด้วยความ เรื่องรถนะเรื่องรถเอ่อโตโยต้านะให้เป็นหน่วยปฏิบัตินะหน่วยรับจังหวัด จังหวัดรับเอ่อดำเนินการก็มีคำถามที่ผมไม่รู้สินะเอ่อท่านผู้ว่าจังหวัดทุกคนตัดสินใจสั่งการได้อยู่แล้วนะแต่มีบางจังหวัดรอกำชับท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดหรือท่านปลัดจังหวัดทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยนะก็เรียนนะตอนคูณสอง นั่นหมายความว่าเรามีจังหวัดที่ ได้สรุปว่าในรอบสัปดาห์นั้นมีข้อสั่งการ ที่สำคัญนั้นในเชิงพื้นที่นะการกระจุกการกระจายตัวของ ของผู้ป่วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทางหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขกังวลตอนนี้ก็มี ข้อมูลอัปเดตทุกวันนะครับไหนมีกรณีสงสัยนะครับก็จะได้สอบถามนะมาตรการก็ใช้ได้นะครับให้จังหวัดใช้ได้
นำผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ เข้าพักในสถานที่กักตัวที่กำหนดไว้ในฉบับแรกเมื่อเมื่อแปดเมษายนนะคะวสองหนึ่งเก้าเก้า ที่เกินศักยภาพของจังหวัดต้นทางก็ให้จังหวัดต้นทางเนี่ย จัดทำบัญชีรายชื่อส่งตัวยืนยันร่วมกันนะคะ ก็แล้วส่วนปลายทาง จังหวัดหนึ่งร้อยสิบอำเภอเพื่อขอให้ย้ำให้ ช่วยบันทึกข้อมูลมีการออกประกาศหรือคำสั่งปิดพื้นที่เสี่ยง ว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงหรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องแพนนี่มา
เดี๋ยวต้องดูต้องถ่ายที่มันมีบาร์ ถ่ายถ่ายชุดเดียว